เขาชื่ออะไร ใคร ใครเนี่ย เอาตอบพ่อทีใคร อันนี้ใคร อันนี้ใคร เออพ่อแจ็ค อันนี้ใคร
คลิปเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้รับชมไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวฮะพ่อแม่ลูก ซึ่งคุณพ่อเนี่ยฮะต้องบอกว่าอยากจะ test ซะหน่อย test ลูกซะหน่อยว่าจะจำแม่ตัวเองเนี่ยได้ไหม ปรากฏว่าฮะงานนี้ฮะคุณพ่อได้มีการเปิดรูปคุณแม่เนี่ยสมัยสาวๆฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยมีการถามว่าพ่อเนี่ยจำได้ไหมคือใคร เขาเนี่ยก็พูดชื่อคุณพ่อเนี่ยออกมาคุณผู้ชม แต่พอไปท่าทีของคุณแม่บ้าง คราวนี้แหละฮะช็อต feel คุณแม่สุดๆ เพราะคุณลูกเนี่ยต้องบอกว่าทำหน้ามึนงงฮะว่าเฮ้ย แม่ฉันเหรอ นี่แม่ฉันหรือเปล่า หรือว่าคนนี้ไม่ใช่แม่ฉัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรูปคุณแม่ตอนสาวๆเนี่ย สวยมาก ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยคุณแม่อาจจะกินเยอะไปหน่อยหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะ ปรากฏว่ารูปที่คุณพ่อเนี่ยเปิดให้คุณลูกดู คุณลูกจำไม่ได้ซะงั้นคุณผู้ชมงานนี้ช็อต feel คุณแม่สุดๆ เพราะต้องบอกว่าทำเอาแบบมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น moment น่ารักคุณผู้ชมว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ยหากเรามีลูกอะแล้ววันหนึ่งเรามีลูกตอนเด็ก ๆ ใช่ไหมเราเนี่ยไปเปิดให้ลูกเราดูเนี่ย เราจะไปดูว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยเรายังหล่ออยู่ แต่โตมาแล้วเนี่ยเราอาจจะกินเยอะ เราอาจจะขี้เหร่หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยปรากฏว่าลูกจำไม่ได้ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความคิดที่ดีนะเป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักที่ครอบครัวเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ ลองเปิดรูปคุณแม่เนี่ยให้ลูกดูว่าดูซิลูกเนี่ยจะจำเราได้ไหมกับเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่น่ารักมากๆฮะปรากฏว่าคุณลูกจำคุณแม่ไม่ได้ซะงั้น ต้องบอกว่าน่ารักจริง ๆ แต่งานนี้เนี่ยคุณพ่อเนี่ยระวังงานเข้านะฮะเพราะต้องบอกว่ามีการเปิดรูปตอนสาวๆให้ดูลูกจำไม่ได้เนี่ย คุณพ่อนั่นแหละ งานจะเข้าหรือเปล่า เรียกว่าเป็นคลิปน่ารักน่ารักที่เอามาให้รับชมกันนะ เราลองไปชมคลิปดูครับ
เขาชื่ออะไร ใคร ใครเนี่ย เอาตอบพ่อทีใคร อันนี้ใคร อันนี้ใคร เออพ่อแจ็ค อันนี้ใคร เออใคร ใครลูก แล้วใครอ่ะ นี่ร้องเพลงนี้ตามพ่อ อ้ายบ่อยากเสื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง ร้องไหม
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ย Thainews ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ Thainews ออนไลน์ครับ